สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปดูงาน Toy Market ที่พันทิพย์งามวงศ์วานนะฮะ ตอนที่กำลังถ่ายทำนี่ก็คือวันที่ สอง ของงานแล้วนะครับ ก็ยังเหลือ วันพรุ่งนี้วันหนึ่งนะฮะ วันที่ห้าธันวาวันสุดท้ายนะฮะ ใครสะดวกอยู่ใกล้ๆก็ลองมาดูนะ เขาลดกันทั้งงานจริงๆนะ เดี๋ยวมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวจะพาไปดูแล้วกันนะ มหกรรมงานลดราคาประจำปีของทอยโซนพันทิพย์งามวงศ์วานชั้น หก นะครับ สินค้าก็จะลดราคา สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็แล้วแต่ร้านค้าหรือว่าแล้วแต่เจ้าของตู้เขาจะลดให้กี่เปอร์เซ็นต์นะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แล้วอันนี้ต้องไปรีวิวได้ไหม
<laughs> ผมไม่ใช่สายรีวิวของเล่นนะเก็บอย่างเดียว
ต้องทำประวัติเปล่า
อะไรนะครับ
ต้องทำประวัติเปล่า
อุ้ยอุลตร้าแมนมีแผนจะทำอยู่แล้ว
จริงเหรอ
ไล่แบบของ original เลยทีละตัวเลย
เฮ้ยจริงเหรอ
ครับ
นี่ขนลุกเลยเป็นไง
อุ้ย
เป็นไงรอเลยรอดูเลย
ปีหน้าครับปีหน้าแต่ขอทำของก็อดซิลล่าให้หมดก่อนนะ
โอเค อ๋อ เอาหมา ไม่ใช่เอาหมาดิ สุ่มหมา สุ่มหมา
คนบ้าเอามา แหมไม่ธรรมดานี่มาแล้ว
โนวิตถาเล็กน้อย
เด็กๆอันไหนฮะเหยาดิเหยารู้แล้วพี่
มันมันมีสูตรยังไงบ้างอะ
ถ้าขึ้นขึ้นลงลงอ่ะซ้ายขวาซ้ายขวา
เออ
A B C ซ้ายได้สามสิบตัว
ตัวถุยกูก็เล่นเป็น
น่าจะเกมเดียวกัน
อันนี้ฮะเนี่ยกูเลือกอันนี้อ่ะงั้นกูเอาอันนี้อ่ะเอาอันนี้
แกะโชว์แกะโชว์เลยดีกว่า
เออ
แกะ
แต่ก็อยากเก่งสิ เอ้ยก็แหมรุนแรงซะด้วยนะเราอะ ถ้าทางจะวิตฐาน <laughs> อ่าต้องสุ่มครับสุ่มละสองร้อยแปดสิบครับผม ใช่เฮ้ย อะไรครับ <laughs> เลือกเองกับมือนะ
อันนี้อันนี้แจกของให้ เอฟ ซี เอฟ ซี มากี่โมงครับ
สิบโมงครึ่งประมาณ
สิบโมงครึ่ง
สิบโมงครึ่งสิบโมงครึ่ง
แล้วมึงมากี่โมง
เอ่อประมาณบ่ายสองครึ่ง
ก็เลย
เอ ซี ไม่ด่าคุย
อ่ะวันนี้ให้ให้อะไรอ๋อมี มีให้ให้ให้น้องอ่ะโอ้โหให้สิโอ้โหสุดยอด นะครับ
ถือซะว่า มันเป็นยุคที่
แล้วซื้อสดๆเลยมาจากน้องมาซื้อข้างหลังเนี้ยใช่ป่ะ
เดินไปเมื่อกี้แหละ
เออ
เนื่องจากเกรงใจในสถานการณ์นะก็เลยทำให้ปีนี้ต้องยกเลิกกิจกรรมบนเวทีไปก่อนนะฮะเหล่ายูทูบเบอร์อะไรก็เลยไม่ได้ขึ้นเวทีกันนะครับแต่ว่าสินค้าก็ยังลดราคาตามปกตินะฮะงานทั้งสามวันนะครับ สามถึงห้า นะฮะยังไงก็อยู่ใกล้ๆก็แวะเวียนมาดูกันได้นะจ๊ะเผื่อจะได้อะไรติดไม้ติดมือกลับไปบ้านกันบ้างเด้อ